สวัสดีครับ ผมนายฐิติกานต์ ทองเสภี รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เครื่องเอกอัลโตแซกโซโฟน หมู่เรียน หกสิบสี่ทับสองหก วันนี้จะมาสอนเรื่อง midder C และ time signature ครับ midder C หรือ C กลางครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ซี โฟร์ ครับ เป็นโน้ต C ที่เครื่องดนตรีใด เครื่องดนตรีอะไรก็ได้ครับ สามารถเล่นได้ นักร้องชาย นักร้องหญิงก็สามารถร้องได้ครับ ถ้าเทียบอยู่บนแป้นพิมพ์ของเปียโนครับ อยู่ตรงกลางครับ ยกตัวอย่างครับ C ในกุญแจซอลก็คืออยู่เส้นน้อย เส้นน้อยเส้นแรกของกุญแจซอลนะครับ ในกุญแจฟาก็คือเส้นน้อยเส้นที่สองของกุญแจฟาครับ และในกุญแจโดก็คืออยู่ในเส้นที่สามของกุญแจโดครับ Time signature ครับ เป็นเครื่องหมายเอาไว้กำกับในการเล่นเพลงครับ ว่าหนักเบายังไง และมีทั้งเป็นตัวเลขและเป็นสัญลักษณ์นะครับ Time signature เป็นตัวเลขครับ สังเกตยังไงครับ เลขตัวบนบอกจำนวนของโน้ตครับ และตัวล่างคือบอกชนิดของโน้ตครับ และชนิดของโน้ตดูยังไงครับ ตัวกลมเท่ากับเลขหนึ่งครับ ตัวขาวเท่ากับเลขสองครับ ตัวดำเท่ากับเลขสี่ครับ คาเบตหนึ่งชั้นเท่ากับเลขแปด และคาเบตสองชั้นเท่ากับเลขสิบหกนะครับ วิธีดู time signature แบบสัญลักษณ์ครับ จะมีสองแบบคือ C ตรง C ไม่มีอะไรเลยครับ กับ C ที่มีขีดอยู่ตรงกลางครับ C ที่ไม่มีอะไรเลยคือ common time ครับ หรือเรียกอย่างว่า C เต็มหรือมีจังหวะคือ สี่ สี่ ครับ และ C ที่มีขีดตรงกลางเรียกว่า C แบ่งครับ มีจังหวะเท่ากับ สอง สอง ครับ รูปแบบของการแบ่งกลุ่มจังหวะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ คือกลุ่มสองคือ double time หรือหนักเบาครับ แบบที่สองคือสามกลุ่มครับ triple time ครับ คือหนักเบาๆครับ และสามครับ สี่กลุ่มครับ quadruple time ครับ คือหนักเบา หนักปานกลาง และเบาครับ รูปแบบของการแบ่งกลุ่มอัตราจังหวะครับ หนึ่ง อัตราจังหวะแบบธรรมดาคือ simple time ครับ สอง อัตราจังหวะแบบผสมก็คือ compound time ครับ สาม อัตราจังหวะแบบซ้อนก็คือ complex time นะครับ อัตราจังหวะแบบธรรมดาหรือ simple time ครับ เป็นอัตราจังหวะที่อะไรก็ได้ครับ ที่ไม่มีประจุนะครับ โน้ตตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวเขบ็ต เลขก็ที่ที่จะเห็นบ่อยๆก็คือ สอง สี่ สาม สี่ และ สี่ สี่ นะครับ อัตราจังหวะแบบผสมหรือ compound time ครับ คืออัตราจังหวะที่โน้ตแต่ละกลุ่มประกอบด้วยสามโน้ตครับ เช่น เขบ็ตหนึ่งชั้น สามตัว ตัวดำ สามตัว นะครับ เลขข้างบนส่วนมากจะเป็นเลขหก เลขเก้า เลขสิบสอง เป็นเลขที่หารด้วยสามลงตัวนะครับ อัตราจังหวะแบบซ้อนหรือ complex time ครับ คืออัตราจังหวะที่ผสมกันระหว่างจังหวะธรรมดา จังหวะผสมอยู่ในห้องเดียวกันครับ ทำให้จังหวะใหญ่ไม่ไม่มีความสม่ำเสมอและไม่มีหลักแน่นอนครับ เช่น จังหวะ ห้า สี่ หรือ เจ็ด แปด นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่อง midder C และ time signature ครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนกับผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ